ผ่านมาแถวนี้พี่โต้งพาเที่ยวก็อยากจะชวนทุกคนไปเที่ยวด้วยกันค่ะ ที่นี่คือ The Beach กลางกรุงนั่นเองค่ะ พี่โต้งไปมาก็ค่อนข้างจะชื่นชอบ ก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ พาเที่ยวไปด้วยกันค่ะ ด้านหน้าก็เป็นแบบนี้เลย ที่จอดรถกว้างขวางมากๆเลยค่ะ และนี่ก็คือทางเข้านะคะ ที่นี่เป็นร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่ค่ะ ที่เขาจัดในสไตล์ของชายหาดค่ะ คล้ายๆกับว่าเราจะอยู่ชายทะเลเลยทีเดียว บรรยากาศผ่อนคลายมากๆเลย แล้วบริเวณก็กว้างมากๆค่ะ นี่ก็คือทางเข้านะคะ มีสนามหญ้าเขียวๆค่ะ แล้วก็มีน้ำสีฟ้าให้เราได้ชื่นชม ก็ดูผ่อนคลายมากๆ มีที่จุดนั่งเล่นให้เราเลือกได้นั่งได้หลายที่เลยทีเดียวค่ะ และบริเวณหน้าร้านนี่คือโซนด้านหน้านะคะ เขาก็จัดไว้สวยงามน่ารักดีจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินข้ามสะพานข้ามแม่น้ำนี้ไป เอ๊ะ จะเรียกว่าแม่น้ำได้ไหม บ่อน้ำนี้นะคะ เดินข้ามไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเจอโซนของร้านอาหารค่ะ ทางเข้านะคะจะอยู่ด้านหน้าแบบนี้เลย หรือจะเดินเข้าด้านข้างก็ได้ และนี่ก็คือด้านข้างที่มีหาดทรายที่เขาจำลองไว้แล้วก็มีของเล่นสำหรับเด็กๆค่ะ ถ้าเด็กๆมาเขาเบื่อก็สามารถมาเล่นได้เลยนะคะ และนี่ก็เป็นด้านหลังค่ะของร้านอาหาร บรรยากาศดีมากๆ มีน้ำเยอะๆแบบนี้ แล้วเขาก็จัดที่นั่งไว้ดีจังเลยค่ะ สวยๆเลย ถ้ามาตอนเย็นๆก็น่าจะแสงสีสวยงาม แต่พี่โต้งมาตอนกลางวันนะคะ แดดจ้าๆกันไปเลย แต่เขาก็มีโซนให้เราเลือกที่นั่งได้หลายจุดค่ะ ที่ห้องแอร์ก็มีเป็นร้านอาหารหรือจะนั่ง outdoor ข้างนอก แบบนี้เลยก็ได้ถ้าไม่ชอบ ร้อนก็เข้าห้องแอร์ แต่จะชอบอากาศแบบด้านนอกก็มานั่งด้านนอกได้เลยค่ะ สามารถเลือกได้เลย แหมอวยจังเลย จริงๆไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับร้านนี้เลยนะคะ แค่มากินอาหารเฉยๆแล้วก็ชื่นชอบ ก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆทุกคนอีกตามเคยค่ะ และนี่ก็เป็นบริเวณด้านข้างนี่คือห้องน้ำนะคะ ใหญ่โตหรูหราดีค่ะ ก็สะดวกสบายพอสมควร พี่โต้งก็เดินรอบๆ เจอน้องเต่าด้วยค่ะ แล้วก็เจอน้องกระต่ายที่เขาเลี้ยงไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวหรือผู้ที่มารับบริการรับประทานอาหาร หรือจะมากินคาเฟ่ค่ะ เลือกไม่ถูกเลยค่ะ ว่าจะไปถ่ายรูปจุดไหนดีสวยๆไปหมดเลยค่ะ พี่โต้งก็เลยชอบเก็บภาพเก็บบรรยากาศอีกตามเคย นี่นะคะ เด็กๆมาก็คงจะชอบจุดนี้เลยทีเดียวค่ะ มีร้านคาเฟ่แต่ส่วนที่พี่โต้งชอบมากๆก็น่าจะดูด้านหลังสุดของร้านเลยค่ะ เพราะบรรยากาศผ่อนคลายมากๆ เดี๋ยวไปเดินดูด้วยกันนะคะ ด้านหลังนั้นจะติดคลองค่ะ พี่โต้งจำไม่ได้นะคะว่าชื่อคลองอะไร แต่คลองเนี้ยเย็นมากๆเลยค่ะ มีลมพัดอ่อนๆตลอดเวลา นั่งไปเนี่ยท่าทางจะหลับนะคะ เสียดาย มาเห็นจุดนี้ในตอนท้ายใกล้จะกลับแล้วค่ะ ก็เลยไม่ได้มานั่งรับประทานอาหารตรงนี้ มีต้นไม้ร่มรื่นมากๆ แล้วก็มีที่นั่งเล่น ผ่อนคลายมากๆเลยค่ะ แต่เราก็จะไปสั่งอาหารกินกันด้านในนะคะ และอาหารที่พี่โต้งสั่งมา ก็มีประมาณนี้ค่ะ อร่อยด้วยค่ะ ก็เลยเก็บบรรยากาศ